สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราอยู่กับ ArtToys Gangster
แก๊งที่มีแต่ขว้าง
สุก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 
ครับผมวันนี้เราจะมา unbox น้องมอลลี่ มอลลี่อะไร
Mega Space Molly Disney ครบรอบ100 ปีนั่นเอง
ครับผมซึ่งตัวนี้เราก็รอกันมาสักพักหนึ่งแล้วกว่าเราจะได้
ใช่
เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิด unbox กันนะครับ
อันนี้เป็นแบบมิกกี้เมาส์จากดิสนีย์ด้วยนะเนี่ย ดูหน้ากล่องดูหน้ากล่องด้วย นี่ เราจะรอดูข้างในกันว่าน้องสวยหรือเปล่า
เดี๋ยวน้องก็จะได้ออกมาแล้ว
แล้วก็มันจะเป็นเหมือนมิกกี้เมาส์นะ ดูข้างๆกล่องก็จะเป็นลายด้วย เป็นลายแบบสวยมากเลย แล้วก็ นี่เปิดแล้วมีการ์ด
เช่นเดิมการ์ดออกมาอยู่ด้านบน
ใช่
แล้วก็ลองแกะการ์ดมาเลยว่าน้องการ์ดเขาบอกอะไรบ้าง
จะเป็นซองแบบนี้เลย ข้างหลังก็เขียนว่า Pop Mart เหมือนเดิมนะ
เขามีอะไรมาให้บ้างเนี่ย
เป็น เหมือนใบ
ผมให้ดูนะ
ว่าน้องชื่ออะไร
ด้านหลัง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น
นี่
สลัก Space Molly แล้วก็อีกใบหนึ่งนี่ไงจะเป็นอะไรเอ่ย
คู่มือ ว่าน้องทำอะไรได้บ้าง ขยับตรงไหนได้บ้างนะ
โอเค เรามาดู ตัวน้องกันนะครับ จึง
โอ้
นี่
เหมือนจะเป็นสีขาวแดงนะ แล้วก็กันชื้นก็เยอะมากๆ
เหมือนเดิม ให้มาเต็มที่อีกแล้วกันชื้น
กำลังจะได้เห็นตัวน้องแล้ว มิกกี้เมาส์เลย
ให้เราตัวดิสนีย์ซึ่งตัวเอกก็คือมิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์อยู่ในนี้ด้วยเหรอ
ใช่ เรามาจับน้องมัน
เฮ้ยผ้าเป็นกำมะหยี่ด้วย
เป็นถุงผ้าโอเค อุ้ย
ปืน ปืน ดูข้างนอกแล้วก็จะเป็นเหมือนที่ใส่เป็นผ้าเลย
แกะไปดูก่อนสิเป็นยังไงบ้าง
นี่ต้องแกะสกอตเทปออกก่อน โอ้ปืน
โอ้ที่ปืนก็จะมีตัวลายของมิกกี้เมาส์ด้วย
มิกกี้เมาส์ แล้วก็มันจะเขียนว่ามอลลี่ด้วยนะเนี่ยอีกข้างนึงก็เป็นลายมิกกี้เมาส์เหมือนกัน สวยมากเลยนะเนี่ยมีลายที่ปืนด้วย แล้วก็
ต่อไปเราจะมาดู
ถึงตัวน้องแล้ว
หน้าน้องกันอาจจะขาจับขาจับขา อะไรเดี๋ยว
หน้ากากหันหลังก่อน
ปืนติดไปด้วย
โอ้ ว้าว นี่เลยเขาแพ็คหน้าน้องมาอย่างดีนะเนี่ย
อ๋อ มีกาวสองหน้าติดอยู่ด้วย
ตัวน้องก็ลื่นๆมันๆด้วยดีจัง
โอเคชนหน้าหน่อยชนหน้าหน่อย นี่
นี่เลย มิกกี้เมาส์ เท่มากเลยนะเนี่ย
น้องหน้าตาดูน่ารักมากเลยดูที่ลูกตาของน้องก็จะเป็นลายมิกกี้อยู่ด้วย
ใช่ต้องแกะนี้ก่อน
ให้ชัดๆ
ขอแกะ
แกะหน้ากากนิดนึง จะได้เห็นหน้าน้องชัด
เขาห่อมาอย่างดีเลย
ๆ โอเคอ่ะ
อยากจะปูนะคะ
หันหน้าดู
นี่ที่ลูกตา
เท่มากเลย
มันเป็นลายมิกกี้เมาส์ด้วย
มันเป็นเรื่องราวของมิกกี้อยู่ด้านใน
ใช่ แล้วก็หูเนี่ยก็น่ารักมากเลยด้วยแทบจะไม่มีเสียงเลยนะเนี่ยนุ่มนวลมาก
หัวด้านหลังก็จะเป็น
มีดิสนีย์ตาดิสนีย์อยู่ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็
ลาย
ถังแก๊ส AB เนี่ยปกติจะเป็นลายธรรมดาแต่นี้จะเป็นลายมิกกี้เมาส์ด้วย นี่
เรามาถอดแขนน้องดีกว่า
ถอดเลยใช่ไหม
โอ้โหใส่ถุงมือดำ
นี่โห อันนี้ออกได้ไหม
ไม่ต้องก็ได้ ให้มันล็อกไว้
นี่ นิ้วยาวกว่าปกตินะเนี่ย น่ารักมากเลย ใส่ถุงมือสีดำด้วย
จริงๆไอ้ถังนี้เขานั่งใส่ตัวมิกกี้เมาส์ตัวเล็กๆอยู่ข้างในเนาะ
ไม่น่า
จะได้ดูเท่ขึ้นอีก
<laughs> แล้วก็สายตรงแท้งตรงนี้มันดูสวยมากเลยแล้วก็ตรงที่ตัวน้องเนี่ยเหมือนเรื่องราวของมิกกี้เมาส์นะ นี่ เป็นเรื่องราวเลย
ตัวน้องก็เป็นโทนขาวแดงเอ้ยดำแดง
ใช่
ดูเท่มาก
แล้วก็นิ้วเขาเหมือนจะพิเศษใช่ไหม มันดูยาวกว่าปกติ
ดูนิ้วยาวๆเนาะ อ่ะพอลองใส่ปืนดูสิ
โอ้ ปืน แต่ดูเท่มากเลย
สำหรับคนที่ชอบสายดิสนีย์มิกกี้ ไม่ควรพลาดตัวนี้นะเพราะมันน่ารักจริงๆตัวนี้ เท่มากด้วยสีสวยมันแววดำแดง
นี่
จะโชว์ทั้งตัว
ขาขยับได้นะ
นี่ด้านหลังด้านหลัง
ใช่
หันมาด้านหน้านี่หมุนครบรอบพอดี
แล้วก็ที่เท้าก็ อู้ มันเหมือนสัญลักษณ์ของ Royal Molly ด้วย
โอ้ดู
แล้วก็มีตาดิสนีย์ด้วย
นี่สองขา
จะเห็นเป็นลายมงกุฎของ Royal Molly อยู่นะเนี่ยโอ้
โอเคแล้วก็ได้น้องตัวใหม่มาอยู่ที่บ้านแล้ว
ใช่ได้เพิ่มมาอีกตัวแล้ว
โอเค
เสียงนุ่มนวลมาก
วันนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีตัวใหม่ๆหรือของเล่นอะไรใหม่ๆแล้วเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งนะครับผม แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย